สวัสดี วันนี้เรามาที่จังหวัดกาญจนบุรีครับผม ย้ายจากฝั่งตะวันออกมาฝั่งตะวันตกสักหนึ่ง EP นะครับ วันนี้เรามาชมริ้วขบวนที่ใช้ในงานแสดงแสงสีเสียงในสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแคว ปีนี้เราใช้รถจักรไอน้ำแปซิฟิกหมายเลข 824 และหมายเลข 850 มาแทนรถจักรไอน้ำโมกุล C56 ซึ่งจอดเสียและทำการซ่อมอยู่ที่โรงรถจักรธนบุรีนะครับ คุณปู่ทวดหมายเลข 824 จอดอยู่สำรองอยู่ในรางที่ 4 นะครับ ได้ยินเสียงระฆังมาไกลๆ น่าจะเป็นตามเวลาน่าจะเป็นขบวนรถ 259 นะครับ ต้นทางธนบุรี ปลายทางสถานีน้ำตก กำลังจะทำขบวนเข้าสถานีนะครับ เข้าไปรอชมดูว่าขบวนนี้ใช้รถอะไรลากจูงมานะครับ ตอนนี้ก็ชมบรรยากาศโดยรวมไปก่อนนะครับ ในระหว่างรอชมขบวน 259 ขบวน 259 กำลังจะเข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้ทางสถานีได้นำห่วงมาแขวนรอแล้ว เพื่อรอขบวนรถเข้าสถานีนะครับ เห็นมาไกลๆแล้วครับ น่าจะเป็น GEK ต้องรอดูหมายเลข อ๋อ เห็นแล้วครับ 4016 ตั้งขบวนมา เป็นอีกหนึ่งรถจักรที่คิดถึงนะครับ ตอนนี้มาประจำการฝั่งตะวันตกครับ รถจักรคันนี้เราเคยทำคลิป EP ที่ศรีราชา น่าจะเป็นคลิปตามหาระฆังของคุณปู่นะครับ ซึ่งเราเคยทำเมื่อหลายเดือนก่อน สรุปว่าคันนี้ไม่มีระฆัง น่าจะด้วยการ maintenance และซ่อมแซมระฆังได้ถูกถอดออกไป ก็น่าเสียดายนะครับที่ของเดิมๆหายไปไม่สมบูรณ์ ตามข้อมูลที่ได้มาน่าจะเหลืออยู่2คันนะครับ ที่ยังมีระฆังอยู่ ไม่แน่ใจว่าเป็น 4047 อีกคันก็ 4027 นะครับ ถูกหรือไม่ถูกยังไงก็ช่วยคอมเมนต์กันมาบอกหน่อยนะครับ แบ่งปันความรู้กันเยอะๆ เพื่อไว้เป็นข้อมูลให้กับน้องๆที่กำลังชอบรถไฟกำลังจะขึ้นติดตามดูจะได้รู้ข้อมูลกันนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังหวังนะครับว่าอยากจะมีสักครั้งหนึ่งได้ฟังระฆังจากGEK ในการเข้าสถานีหรือการทำสับเปลี่ยนตามสถานที่ต่างๆ หรือจะตามย่านในสถานีกรุงเทพหรือหัวลำโพงนะครับ ซึ่งมีรถจาก GK วิ่งสับเปลี่ยนอยู่เยอะมาก ได้เวลาปล่อยขบวนรถออกจากสถานีกาญจนบุรีแล้วครับ เดินทางปลอดภัยทุกท่านครับ อัลสตอม 4405 เป็นรถจักรลากริ้วขบวนไปแสดง เราย้ายมาชมบรรยากาศด้านหน้าสถานีกันบ้างนะครับ ซุ้มดอกไม้สวยงาม ดูแล้วสบายตา ก็จะมีอนุสาวรีย์ของบิดาแห่งการรถไฟนะครับ กรมหลวงกำแพงเพชร ซึ่งจัดอยู่ตรงสวนด้านหน้าสถานี นี่ก็เป็นรถสมัยสงครามโลก ที่ยังใช้อยู่ นี้เป็นรถจักรไอ้น้ำการัดนะครับ ซึ่งเหลืออยู่เพียงหัวเดียวในประเทศไทยนะครับ มาชมกันได้ที่สวนหน้าสถานีนะครับ เดี๋ยวเราจะย้ายไปที่สะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ แวบเดียวเราก็มาถึงครับ ก็ชมบรรยากาศโดยรวมกันนะครับ จะมีรถจอดโชว์อยู่ด้านหน้าสะพานข้ามแม่น้ำแควตรงตัวสถานี รถจักรไอน้ำสุดขลังอีกหนึ่งคันนะครับ รถจักรไอน้ำโมกุล C56 จอดเด่นตั้งงานสวยงามครับ แต่สภาพตอนนี้ก็ทรุดโทรมตามเวลานะครับ รอการปรับปรุงแก้ไขหรือว่าซ่อมแซมทาสีใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ เลขประจำตัวรถคันนี้คือ 719 ครับผมเราก็มาเดินชมบรรยากาศโดยรวมของสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ ก็ดูภายในงานครับ นักท่องเที่ยวก็ยังเยอะอยู่ทุกวันนะครับ
ไม่ทำไมไม่สั่นไม่อะไรวะ
เดินมาสักพักหนึ่งขบวนรถ ก็มาครับผม ไม่เสียเที่ยวครับ ได้เก็บบรรยากาศ ขบวนรถ วิ่งข้ามบนสะพานอีก นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติก็หลบ ทางให้ขบวนรถวิ่งผ่านครับ
What? This is the train I was telling you about where they like the
ก็ลากันไปก่อนครับสำหรับ EP นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่กับ EP หน้าครับผม สวัสดีครับ